สวัสดีค่ะ ดิฉัน นางสาวสิรินทามีบุญ รหัสนักศึกษา 004 นักศึกษาชั้นปีที่ 1 คณะครุศาสตร์ มหาวิทยาลัยราชภัฏสวนสุนันทาค่ะ วันนี้นะคะดิฉันจะพาทุกคนนะคะไปรู้จักกับน้ำพริกลงเรือกันนะคะ ซึ่งน้ำพริกนี้นะคะมีมาตั้งแต่สมัยของรัชกาลที่ 5 แล้วนะคะ วันนี้นะคะดิฉันจะมาพาทุกคนทำกันค่ะ ก่อนอื่นพวกเราไปทราบประวัติของน้ำพริกลงเรือกันก่อนเลยนะคะ
ในรัชกาลที่ 5 นะคะ สมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว พระวิมาดาเธอกรมพระสุทธาสินีนาถปิยมหาราชปดิวรัดานะคะ ท่านทรงเป็นต้นเครื่อง ซึ่งจะดูแลเรื่องสำรับของรัชกาลที่ 5 ตลอดราชการเลยค่ะ อยู่มาวันหนึ่งนะคะ สมเด็จหญิงน้อยมีพระประสงค์อยากจะร่องเรือไปรับประทานอาหารไปนะคะ ภายในเรือ เลยมีรับสั่งนะคะ ให้เจ้าจอมสดับเข้าไปหา ดูซิว่าในครัวมีอะไรบ้างนะคะ ซึ่งเมนูที่มีอยู่ในครัวอยู่แล้วนะคะ ก็จะมีน้ำพริกกะปิค่ะ หมูหวาน ปลาดุกฟู อันนี้นะคะเป็นสิ่งที่มีอยู่ในครัวอยู่แล้วนะคะ เจ้าจอมสดับนะคะก็เลยเอาน้ำพริกกะปิค่ะ ไปผัดกับปลาดุกฟูแล้วก็เติมหมูหวานเล็กน้อยนะคะ จากนั้นนะคะได้หันไปเห็นไข่เค็มดิบค่ะ ก็เลยเตรียมข้าวแล้วก็ผักลงไปรับประทานในเรือด้วยนะคะ ซึ่งเมนูนี้นะคะก็กลายเป็นเมนูที่ทรงโปรดค่ะ ดังนั้นเมนูนี้นะคะจึงได้ชื่อว่าน้ำพริกลงเรือนั่นเองค่ะ และส่วนผสมของเราก็จะมีดังนี้ค่ะ อย่างแรกเลยนะคะก็คือ น้ำมะนาวคั้นสดค่ะ กะปิ น้ำตาลปี๊บ น้ำปลา พริกขี้หนูสวนค่ะ กระเทียม ผักต่างๆนะคะ เลือกได้ตามใจชอบค่ะ หมูหวาน มะม่วงเปรี้ยวค่ะ ปลาดุกฟู ไข่เค็ม แล้วก็น้ำมันพืชค่ะ
เพื่อเตรียมผัดนะคะ ขั้นตอนแรกนะคะ ใส่กระเทียมลงไปเลยค่ะ เราใช้พริกขี้หนูสวนนะคะ ความเผ็ดเอาตามที่เราชอบได้เลยค่ะ ตำให้ละเอียดเหมือนกันค่ะ ค่ะ เมื่อตำพริกละเอียดแล้วนะคะ เราก็ใส่กะปิเข้าไปเลยค่ะ กะปินะคะเราสามารถเอาไปใส่ใบตองนะคะ ปิ้งไฟก่อนก็ได้นะคะ เพื่อความหอม แต่ถ้าเราไม่มีพื้นที่นะคะ เราก็สามารถตักกะปิสดๆใส่ไป ได้เลยค่ะ แล้วก็ตำเลยนะคะ ตำกะปิให้พอแตกๆค่ะ ทีนี้นะคะก็ใส่เนื้อมะม่วงเปรี้ยวลงไปเลยค่ะ แล้วก็ตำเลยนะคะ ค่ะ เราก็จะตำให้พอเข้ากันนะคะ เสร็จแล้วต่อไปนะคะ เราก็จะนำไปผัดค่ะ หลังจากนั้นนะคะ เราก็เอาพริกที่เราตำเอาไว้นะคะ ใส่ลงไปในหม้อแบบนี้เลยค่ะ ส่วนพริกที่เหลือในครกนะคะ เราจะใช้น้ำเปล่านะคะ เทใส่ค่ะ พอผัดเข้ากันแล้วนะคะ หม้อเดือดแล้วเราก็เอาหมูหวานนะคะ ที่เราเตรียมไว้ใส่ลงไปเลยค่ะ ผัดให้เข้ากันเลยนะคะ แล้วก็ชิมรสชาติดูนะคะ แล้วเราค่อยเติมน้ำปลาน้ำมะนาวลงไปนะคะ ใส่น้ำมะนาวนิดนึงค่ะ แล้วก็ใส่น้ำตาลปี๊บอีกนิดนึงนะคะ ให้รสชาติออกหวานนิดนึงค่ะ พอชิมรสชาติจนได้ตามชอบแล้วนะคะ เราก็จะปิดไฟค่ะ หลังจากนั้นนะคะ ใส่ปลาดุกฟูลงไปเลยค่ะ ได้ที่แล้วค่ะ เดี๋ยวเราไปจัดใส่จานกันเลยนะคะ
และเมนูน้ำพริกลงเรือของเรานะคะ ก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะ